ได้เลยครับนี่คือบทความอธิบาย ฮอนด้าซีวิค ปี สองพันยี่สิบหก ความยาวประมาณ แปดร้อย คำเป็นภาษาไทย ฮอนด้าซีวิค สองพันยี่สิบหก สมรรถนะล้ำสมัยและอนาคตของซีดานระดับตำนานนาคพูดถึงรถยนต์ซีดานที่อยู่ในใจผู้ขับขี่ทั่วโลกมาอย่างยาวนาน คงไม่มีใครไม่รู้จัก ฮอนด้าซีวิค รถที่ถูกพัฒนาและปรับโฉมมาตลอดหลายทศวรรษ จนกลายเป็นหนึ่งในรุ่นที่ประสบความสำเร็จสูงสุดของ ฮอนด้า สำหรับปี สองพันยี่สิบหก ฮอนด้า ได้นำเสนอ ซีวิค Generation ใหม่ที่มาพร้อมการออกแบบทันสมัย เทคโนโลยีอัจฉริยะและขุมพลังที่ตอบโจทย์ทั้งความแรงและความประหยัด ถือเป็นการยกระดับซีดานคอมแพคให้ก้าวสู่อนาคตอย่างเต็มรูปแบบบาระออกแบบภายนอก สปอร์ตหรูหราและล้ำอนาคตสายภายนอกของ ฮอนด้าซีวิค สองพันยี่สิบหก เน้นความโฉบเฉี่ยวและทันสมัยกระจังหน้าแบบใหม่ที่เพรียวบาง ไฟหน้าเลดดีไซน์เรียวยาวพร้อม Daytime Running Light ที่คมชัดเสริมบุคลิกให้ดุดันยิ่งขึ้นเส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ไหลลื่นตามหลักอากาศพลศาสตร์ ส่งผลต่อทั้งความสวยงามและสมรรถนะการขับขอล้ออลลอยขนาด สิบแปดถึงสิบเก้า นิ้วเพิ่มความสปอร์ตประตูและกันชนดีไซน์ใหม่ช่วยให้ภาพรวมของตัวรถดูพรีเมียมและแตกต่างจากรุ่นก่อนอย่างชัดเจน ด้านท้ายยังมาพร้อมไฟเลดทรง C-shape ที่เป็นเอกลักษณ์ของ ซีวิค แต่ได้รับการปรับให้มีความเรียบหรูยิ่งขึ้น องค์โดยสาร เทคโนโลยีล้ำสมัยและความสะดวกสบายในห้องโดยสารของ ซีวิค สองพันยี่สิบหก ออกแบบพายศ Human Centric คือใส่ใจผู้ขับและผู้โดยสารเป็นหลัก แผงคอนโซลถูกออกแบบให้เรียบหรู ใช้งานง่ายจอแสดงผลระบบสัมผัสขนาด สิบสอง นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงเบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูง ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางเพิ่มความสบายในการเดินทางไกลพื้นที่โดยสารกว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แถมยังมีระบบไฟ ambient light ปรับโทนสีได้ตามอารมณ์สร้างบรรยากาศหรูหราเหนือระดับคโนโลยี และระบบความปลอดอนด้าให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีความปลอดภัยมาโดยตลอด และในรุ่น สองพันยี่สิบหก นี้ได้ติดตั้ง Honda Sensing เวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูง เช่น ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control บช่วยเบรกฉุกเฉิน ซี เอ็ม บี เอส อาบแจ้งเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกเลน แอล เค เอ เอส บบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องค์หมดนี้ทำให้ ซีวิค สองพันยี่สิบหก ไม่เพียงแต่เป็นรถซีดานสปอร์ตที่น่าขับ แต่ยังมอบความมั่นใจและความปลอดภัยระดับสูงสุดให้กับทุกการเดินทางเครื่องยนต์และสมรรสำหรับปี สองพันยี่สิบหก ฮอนด้า ได้เปิดตัว ซีวิค ในหลายทางเลือกของเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็น เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตรที่ให้กำลังแรงม้าเพิ่มขึ้นจากรุ่นก่อน พร้อมเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ปรับจูนใหม่เพื่อการตอบสนองที่รวดเร็วและประหยัดน้ำมันยี่ขุมพลังไฮบริด E เอช อี วี ที่ผสมผสานการทำงานระหว่างเครื่องยนต์เบนซินและมอเตอร์ไฟฟ้า ให้ทั้งความแรงและความประหยัดเหมาะกับผู้ที่ต้องการความคุ้มค่าในการใช้งานระยะ รุ่นไฟฟ้า อี วี Civic E Motion ที่เป็นครั้งแรกของตระกูล Civic ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง วิ่งได้ระยะทางต่อการชาร์จมากกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร ระบบกันสะเทือนถูกปรับปรุงใหม่เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคงแม้ในความเร็วสูง การควบคุมพวงมาลัยแม่นยำตอบสนองไว ทำให้ Civic สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่ขับสนุกและมั่นใจทั้งในเมืองและทางไกลความยั่งยืนและสิ่งแวดล้อมในยุคที่โลกกำลังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม Honda Civic สองพันยี่สิบหก ได้รับการพัฒนาเพื่อลดการปล่อยมลพิษและเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน การใช้เทคโนโลยีไฮบริดและ อี วี ทำให้ Civic ก้าวเข้าสู่ตลาดรถยนต์พลังงานสะอาดอย่างมั่นคงสรุ Honda Civic สองพันยี่สิบหก คือการรวมกันของความสปอร์ตเทคโนโลยีล้ำสมัยความปลอดภัยระดับสูงและความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มองหารถขับสนุก ใช้งานได้ทุกวันหรือผู้ที่ใส่ใจในเทคโนโลยีและอนาคต รถรุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้ครบให้ฮอนด้าได้พิสูจน์อีกครั้งว่า Civic ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถซีดานธรรมดา แต่คือสัญลักษณ์ของนวัตกรรมความมั่นใจและวิสัยทัศน์สู่อนาคตปี สองพันยี่สิบหก จึงเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญที่ทำให้ชื่อ Civic ยังคงยืนหยัดในฐานะซีดานระดับโลกที่ใครหลายคนใฝ่ฝันจะครอบครองและอยากให้ผมทำเวอร์ชันสั้นๆ กระชับสำหรับโพสต์โซเชียล เช่น Facebook YouTube Description ด้วยไหมครับ ได้เลยครับนี่คือบทความอธิบาย ฮอนด้าซีวิค ปี สองพันยี่